8 เฉดสีจ้า ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวานะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสวยๆ8เฉดสีสวยๆพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ มีผ้านะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่นะคะสนใจนำไปตัดผ้าถุง ไปตัดกระโปรง ไปตัดกางเกงนะคะ ตัดเองได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะและที่สำคัญนะผ้ารุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้านะ ซื้อไปไม่ต้องไปซักนะ ไม่ต้องไปซักเพิ่มเติมนะคะ ส่งตัดได้เลยนะคะ ส่งตัดได้เลยนะคะเพราะว่าทางร้านของเรานะคะ อบ fix สีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าคะอบ fix สีให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจเนาะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะ สีเหลืองค่ะ สีเหลืองสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ สีเหลืองสวยๆเลยค่ะ สีเหลืองลายแพรวาจ้า รับผืนนี้นะคะ990 บาท 990 บาทค่ะ ขนาด100คูณ180เซนติเมตรสวยๆมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะนำไปตัดเป็นกระโปรงเป็นผ้าถุงคือสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม รับสีเหลืองนะคะ โทรมาเลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI 0416 ได้เลยค่ะ สีเหลืองลายแพรวา 990 บาท สามารถนำไปตัดกระโปรงผ้าถุงหรือว่ากางเกงได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ หรือว่าจะไปตัดเป็นชุดแสกสั้นๆก็สวยนะ นี่ค่ะ แนะนำเลยจ้า 990 บาทค่ะ รับผืนนี้นะคะ รับผืนนี้นะ capture หน้าจอนะคะ capture หน้าจอนะ แล้วก็ ถ้ามีไลน์เนาะ add ไลน์มานะ MALI 0416 นะจ๊ะ หรือว่าเตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาได้เลย จดเลยสีเหลืองลายแพรวา 990 บาท แล้วโทรมานะ 0890416008 จ้า สีที่2ค่ะ สีแดงค่ะ ขายดีมากเลยตอนนี้นี่ค่ะ ที่สาขาหอโหวดนะคะ ที่สาขาหอโหวด101ก็ขายดีมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ผ้านะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวา นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สีแดงสวยมากเนาะสีแดงสวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สามารถนะคะนำไปตัดเป็นกระโปรงผ้าถุงคือพรีเมียม luxury สุดๆเลยค่ะนี่ค่ะเนาะดูสิ นี่ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ทอเครื่องลายขิดลายแพรวาสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยมากๆเลยนี่ค่ะ นี่เห็นไหม คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะ รับผืนนี้นะคะ990 บาท สีแดงลายแพรวาสวยๆจ้านี่ ขนาด100คูณ180เซนติเมตรเท่ากันทุกผืนเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ ส่งตัดได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปซักก่อนส่งนะนี่ค่ะ เพราะว่านะคะทางร้านของเรานะคะ อบแล้วก็ฟิกสีกันสีตกให้เรียบร้อยแล้วจ้า โทรมาเลยนะโทรมาได้เลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์นะคะ MALI 0416 ได้เลยจ้า สีแดง น้องขออนุญาตเก็บก่อน รับผืนไหนนะคะแจ้งได้เลยนะรับผืนไหนแจ้งได้เลยจ้ะ capture หน้าจอนะเตรียมกระดาษปากกาจดไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวน้องส่งให้ค่ะ อันนี้มีคุณพี่สั่งตัดละสั่งตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายสั่งตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายแบบระบุไซส์เนาะแบบระบุไซส์นะคะ 1,590 บาทนะถ้าเป็นแบบระบุไซส์นะคะเป็นแบบระบุไซส์ 1,590 บาทนะคุณพี่สั่งได้สีเหลือง สีแดงอันนี้ขายดีมากสวยเห็นไหมสีแดง เออจ้ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ8เฉดสีนะมี8เฉดสีให้เลือกให้ช็อปนะคะคุณลูกค้านะวันนี้นะจัดเต็มให้เลยค่ะคลิปนี้จัดเต็มให้เลยค่ะ ผ้าสำหรับตัดผ้าถุงสำหรับตัดกระโปรงสำหรับตัดกางเกงค่ะสีชมพูบานเย็นชมพูกลีบบัวสวยๆค่ะ ชมพูกลีบบัวสวยๆค่ะคุณพี่ค่ะ990 บาทจ้า990 บาทบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ สีชมพูกลีบบัวสีชมพูบานเย็นสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยถูกใจเลยค่ะนี่ ผ้านุ่มผิวมากนะคะนุ่มมากเลยนะตัวนี้นะคะแนะนำเลยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบแบบว่าผ้าที่มีแบบมีน้ำหนักหนานุ่มสักหน่อยแนะนำค่ะแนะนำเป็นผ้าลายแพรวานะคะคุณลูกค้าค่ะ990 บาทเท่านั้นจ้ะ990 บาทค่ะซื้อแค่1ผืนนะคะสามารถนะไปตัดผ้าถุงนะไปตัดผ้าถุงสวยๆได้เลยนะคะหรือว่าจะไปตัดกระโปรงหรือว่าจะไปตัดกางเกงก็ได้จ้า ชุดแสกสั้นๆก็น่ารักนะ ตัดเสื้อก็ได้ค่ะ รับผืนนี้โทรมาเลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI 0416 ได้เลยจ้า 990 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญนะมีกระเป๋า ใส่โทรศัพท์อีก20ท่านสุดท้ายนะคะอีกแค่20ท่านสุดท้ายนะ ที่สต็อกกระเป๋าเนาะสต็อกกระเป๋าไว้นะเพื่อเป็นของขวัญของฝากนะคะให้กับพี่ๆนะ20ท่านสุดท้ายนะคะคุณลูกค้าค่ะขออนุญาตแจ้งก่อนว่า20ท่านสุดท้ายนะที่จะได้นะคะของที่ระลึกของฝากเนาะเป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์มูลค่า100 บาทให้แค่20ท่านสุดท้ายนะคะคุณลูกค้าท่านใดนะที่ยังไม่ได้สั่งซื้อนะคะสินค้าจากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะประจำเดือนพฤษภาคมนี้รีบๆโทรเข้ามาเลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์นะคะ MALI 0416 ได้เลยจ้า20ท่านสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าเนาะของขวัญของฝากของที่ระลึกอาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะต้องขออนุญาตก่อนว่ามีการเปลี่ยนแปลงทุกรอบทุกสัปทุกเดือนนะคะคุณลูกค้าค่ะอยู่ที่ว่านะคะ ทางกลุ่มนะคะกลุ่มแปรรูปนะคะกลุ่มแปรรูปผ้าขาวม้ากลุ่มแปรรูปผ้าไทยของเรานะคะจะทำนะคะเป็นของขวัญของฝากรูปแบบไหนออกมานะคะก็นุ่มก็จะนำสินค้านะคะรุ่นนั้นนะคะมาเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกนะคะมอบให้กับพี่ๆทุกท่านเนาะรอบนี้20ใบสุดท้ายนะ20ใบสุดท้ายนะคะรักษาสิทธิ์ได้เลยค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งซื้อนะรอบนี้นะรีบเลยค่ะกระเป๋าใส่โทรศัพท์มูลค่า100 บาทเลยนะแถมให้ฟรีเลยนะ นี่จ้า อ่ะมาช็อปกันต่อเลยค่ะที่สีเทาเข้มค่ะ สีเทาเข้มสวยๆค่ะ รับสีเทาเข้มนะคะโทรมาเลยค่ะ 0890416008 จ้ะ สีเทาเข้มสวยๆค่ะนี่ค่ะ990 บาทนำไปตัดได้เลยคุณพี่ค่ะสวยมากๆนะสำหรับคุณพี่นะคะที่แบบว่ามีไอเดียวันฉันอยากแบบว่า เห็นอะไรล่ะ เห็นดาราท่านหนึ่งสวยๆใส่ผ้าถุงผ้าไทยสวยๆฉันก็อยากเอาไปตัดบ้างเนาะโทรมาเลยนะโทรมาสั่งซื้อได้เลยค่ะนี่ค่ะสีเทาเข้มค่ะ สีเทาเข้มสวยๆพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ สีเทาเข้มค่ะ สวยมากเลย <laughs> งานผ้าไทยผ้าทอนะคะคุณลูกค้าค่ะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ990 บาทพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ คุณลูกค้านะคุณลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะนี่ดูก่อนอยากให้ดูว่าเป็นลายไทยลายไทยที่สวยมากนะคะเป็นลายไทยที่สวยพรีเมียมมากๆนะนี่ค่ะเป็นผ้าทอขีดยกดอกคือสวยเห็นไหมและที่สำคัญมันมีหลากหลายสีเราสามารถนะคะนำไปนะคะนำไปปรับ นำไปใส่ร่วมกับเสื้อได้แบบว่าหลากหลายสีนี่ก็คืออะไรสามารถใส่ออกงานได้หลากหลายงานคุ้มค่า คุ้มค่ามากๆนะ เนี่ยค่ะแนะนำเลยทำไมนุ่มถึงชอบแบบว่า ผ้าลายแพรวารุ่นนี้เพราะว่ามันเนี่ย คุณลูกค้าดูสิ เห็นไหมคะ ถ้าเราใส่กับเสื้อได้หลากหลายสีก็คืออะไรก็คือเราสามารถใส่ได้คุ้มค่าคุ้มราคาคือใส่ออกงานได้หลากหลายงานมากๆเนาะ คุ้มสุดๆเลยค่ะซื้อหนึ่งนี่ได้ถึง8งานเลยนะตัดผ้าถุงหนึ่งผืนนี่ออกได้8งานนี่ก็ประมาณเกือบครบปีพอดีนะ <laughs> เกือบครบปีพอดีนะคะคุณลูกค้าค่ะมีผ้าถุงผืนเดียวเนี่ยแต่เรานะคะเปลี่ยนเสื้อเนาะเปลี่ยนเสื้อนะคะก็ดูนะคะเสื้อเนาะจากเสื้อที่เรามีอยู่เช่นเสื้อผ้าลูกไม้เนาะเสื้อผ้าไหมสีพื้นเสื้อผ้าฝ้ายสีพื้นหรือว่าเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวคือสวยเลิศมากนะเสื้อเชิ้ตสีขาวนะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวนุ่มจะมาใส่ให้ชมนะคะแบบสวยมากสวยเก๋มากเลยค่ะนุ่มเห็นเนาะคุณนุ่นวรนุชใส่กับผ้าไทยสวยๆค่ะนุ่มชอบมากๆเลยค่ะใส่กับเสื้อเชิ้ตสีขาวนะเดี๋ยววันหลังนุ่มจะเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งนะคะสไตล์การแต่งตัวอีกสไตล์หนึ่งนะคะที่นำผ้าไทยของเรานะคะนำผ้าไทยผ้าทอของเรานะคะมาใส่กับเสื้อเชิ้ตสีขาวซึ่งดูแบบดูแพงดูแพงดูหรูมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเนาะ มาเตรียมผ้าถุง มาเตรียมผ้าถุงเอาไว้ใส่กับเสื้อสวยๆนะคะหาเสื้อสวยๆมาใส่ adapt กันนะคะ ต่อไปสีม่วงค่ะสีม่วงมะปรางนะสีม่วงมะปรางนะคะสวยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสีม่วงมะปรางนะคะ นี่ค่ะ สีม่วงมะปรางสวยๆจ้า990 บาทคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะโทรเข้ามาเลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์นะคะ MALI0416 ได้เลยค่ะสีม่วงมะปรางสวยๆค่ะนี่ค่ะคุณพี่บอกว่าทำคลิปให้หน่อยทำวิดีโอให้หน่อยอยากเห็นสีว่ามีกี่สีเนาะอยากดูนะคะลายแพรวาเราเนี่ยว่ามีกี่สีสีอะไรบ้างขอดูภาพชัดๆภาพเต็มๆนุ่มจัดให้เลยค่ะพี่ๆค่ะขอเพียงแค่คุณพี่นะโทรมาเลยค่ะ 0890416008 โทรมาได้เลยนะบอกว่าอยากดูนะคะผ้าผืนไหนนะคะอยากดูผ้าผืนไหนผ้าลายอะไร ที่ร้านมีลายอะไรบ้างมีผ้ารุ่นไหนบ้างคุณพี่โทรมานะ 0890416008 เดี๋ยวทางร้านนะคะจะทำคลิปเนาะจะทำคลิปนะเป็นคลิปสั้นๆนะคะลงในช่อง YouTube นะคะลงในช่อง YouTube ของเรานะคะคุณลูกค้าค่ะยังไงก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะคะกดได้เลยนะกดติดตามนะคะกดติดตามได้เลยนะจ๊ะสีม่วงค่ะ สวยพรีเมียมสุดๆไปเลยนี่ ค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะ สีม่วงเป็นไง สวย <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหม สวยหรูหรามากๆเลยคุณลูกค้าคะนี่ค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบสนใจนะงานผ้าไทยผ้าทอโทรมาเลยจ้า 0890416008 นะ จดใส่เตรียมกระดาษปากกามาเลยจ้า จดเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะแล้วก็เขียนว่าช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ แล้วก็เข้าไปดูเนาะเข้าไปดูนะเข้าไปดูเข้าไปช็อปนะว่าที่นุ่มรีวิวให้ที่นุ่ม present ให้นะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงผ้าไทยเสื้ออะไรขอหรือว่าหลากหลายผ้าถุงพรีเมียม 1,590 ก็มีเนาะมีหลากหลายผ้าซิ่นตีนแดงผ้าซิ่นตีนแดงราคาเริ่มต้นที่250ลายโบราณเราก็มีนะทางร้านของเรามีสินค้าให้เลือกมากมายหลายแบบหลายแบบหลายอย่างมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆนะสนใจรุ่นไหนแบบไหนนะคะซื้อเป็นของขวัญของฝากหรือว่าจะซื้อไปใส่เองหรือว่าจะอยากซื้อไปตัดเพิ่มเติมนะคะหรือว่าแบบว่าเราจะต้องแบบได้รีบใช้เนาะเป็นผ้าถุงอะไรเงี้ยค่ะก็จะนำเป็นแบบป้าย free size แบบนี้ 1,490 ทางร้านเราก็มีให้นะคะมี7เฉดสีให้เลือกนะคุณลูกค้าโทรเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้แจ้งรอบเอวได้เลยเดี๋ยวทางร้านเราติดตะขอให้คุณลูกค้าไม่ต้องไปติดเองนะคุณลูกค้านะคุณลูกค้านะสวมใส่งานแต่งงานบวชนะกรณีแบบเร่งด่วนคุณลูกค้าโทรมาเลย 0890416008 หรือว่าแอดไลน์นะคะ MALI0416 ได้เลยนะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณพี่ทุกท่านเลยนะนี่ค่ะ สีม่วงมะปรางจ้าสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสีฟ้านะคะนี่สีม่วงมะปรางนะ รับผืนนี้นะคะ โทรมาเลยจ้ะ990 บาท 990 บาทสวยๆเลยค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่เข้าไป คุณลูกค้าไปตัดส่งงานตัดได้เลยจ้า สีฟ้าค่ะ สีต่อไปสีฟ้านะคะ สีฟ้าราชินี สีฟ้าน้ำทะเลสวยๆเลยค่ะ นี่จ้า สีฟ้า สวยไหม <laughs> สวยๆเลยค่ะ สีฟ้าจ้า รับสีฟ้านะคะ โทรมาเลยค่ะ 0890416008 จ้า 990 บาทค่ะ 990 บาทสวยๆเลยค่ะ ใส่ให้ดูนะ นี่ค่ะคุณลูกค้าขาเนาะนำไปตัดเป็นกระโปรงผ้าถุงก็สวยมากดูสิ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าท่านใดเนาะที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ ยังไงก็ฝากแนะนำบอกต่อด้วยนะสำหรับคุณลูกค้าเนาะที่มองหางานผ้าไทยผ้าทอสไตล์ใหม่ๆนะคะ แนะนำนะคะช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายหลายแบบ มีเลือกมีให้เลือกมีให้ช็อปเลย มีให้เลือกมีให้ช็อปนะคะ จัดส่งให้ฟรีจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะ เก็บเงินปลายทางทางร้านเราก็ยินดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญคือมีของขวัญของฝากให้ตลอดเลยนะ อย่าลืมนะจ๊ะรีบๆนะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์มูลค่า100 บาทเลยเหลืออีกแค่20สิทธิ์สุดท้ายแล้วนะคะ20ใบสุดท้ายแล้วนะ นี่ค่ะสวยๆเลย สีฟ้าจ้า รับสีฟ้าค่ะ capture หน้าจอได้เลย capture หน้าจอได้เลยนะคะ หรือจดใส่กระดาษไปได้เลย สีฟ้าค่ะ ต่อไปจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินสวย เป็น match กับเสื้อตัวนี้เลย เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นผ้าตัดชุด เป็นผ้าตัดชุดใช่ไหมเนี่ย สีพื้นที่มันเป็นผ้าตัดชุดที่นุ่ม ลงคลิปก่อนหน้านี้ที่ 1,490 บาทเนี่ยแหละค่ะ ผ้าสีพื้นตัวนี้เลยรุ่นนี้เลยนะคะ ผ้าตัดพื้นผ้าสีพื้นรุ่นนี้เลยนะ ที่แบบว่าที่นุ่มบอกว่าเป็นผ้าตัดชุดนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าพื้นเนาะผ้าพื้นก็นี่เลยค่ะ ที่เนี่ยที่นุ่มใส่เลยแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะแบบนี้เลยนะซักเครื่องได้เลยสีไม่ตกซักเครื่องได้เลยสีไม่ตกและที่สำคัญรีดง่ายมากๆนี่ค่ะรีดง่ายมากๆเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวดูสีน้ำเงินที่มันเป็นเซตกัน นี่ 1,490 บาท ที่จะมีผ้าลายให้ ที่มีผ้าลายให้1ชุดผ้าพื้นให้1ชุดเป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ แบบนี้เลยนะ สามารถแบบว่าตัดได้เลย เสื้อก็คุณลูกค้าจะตัดทรงไหนก็ตัดได้เลยนะคะ นี่แล้วก็มีผ้าลายก็สำหรับตัดผ้าถุงตัดกระโปรงเนาะตัดผ้าถุงตัดกระโปรงตัดกางเกงได้นะคะ นี่เลยค่ะ
จัดอยู่
อันนี้เป็นผ้าตัดชุดเลยค่ะ
เปลี่ยนผ้าด้วย
เป็นเซตเลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ เห็นไหมสวยไหมสวยไหม สีน้ำเงินจ้าสีน้ำเงินเห็นไหมนี่ค่ะก็จะเป็นเข้าเซตกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมเวลาใส่นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สอบถามเข้ามาเนาะอยากได้ผ้าตัดชุดนะคะผ้าตัดชุดนะคะที่ตัดได้ทั้งเสื้อทั้งผ้าถุง ทั้งเสื้อทั้งกระโปรงที่แมทสีกัน ที่แมทสีเข้าชุดกันนะคะแนะนำเลยค่ะ 1,490 บาท 1,490 บาทเนี่ยผ้าสีพื้นก็ไปตัดได้เลยไม่ว่าจะเป็นคอวีนะคะเป็นทรงไทยเรือนต้น คอเหลี่ยม คอจีนไทยจิรดาตัดได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเนาะคุณลูกค้านำไปตัดได้เลยจ้านี่เห็นไหมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่แหละค่ะผ้าเซ็ตนะคะสีน้ำเงินเนาะ ตั้งใจเอามาให้ดูให้ชมเลย <laughs> ผ้าเซ็ตสีน้ำเงินค่ะ เฉพาะผืนผ้า990 บาทค่ะสีน้ำเงินลายแพรวาสวยๆค่ะขนาด100 คูณ 180 เซนติเมตรค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสีน้ำเงินจ้า990 บาทค่ะ รับผืนนี้ capture หน้าจอรับผืนนี้ capture หน้าจอนะคะแล้วก็ add ไลน์มาเลยค่ะ MALI 0416 ได้เลยค่ะ จดไว้นะจดไว้นะมี8สีนะมี8สี <laughs> มี8เฉดสีให้เลือกเลยนะคุณลูกค้าค่ะ ชอบผืนไหนชอบสีไหนนะคะ จดใส่กระดาษไว้เลย นี่ค่ะอย่าลืมจดเบอร์โทรศัพท์นะ 089 0416 008 นะคะช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ สีสุดท้ายค่ะสีดำค่ะ สีดำสวยมาก สีดำแบบลายเด่นๆสีดำลายเด่นมากนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบสีดำ สวยสวยไม่มีชอบเลย สวยมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณพี่ค่ะสีดำ นี่สีดำสีดำนี่ค่ะ สีดำแต่มีลวดลายนะใส่ลายเพิ่มเติม สามารถนะคะแบบใส่ได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่สีดำนะคะ คุณลูกค้านะคะชื่นชอบ สีนี้ สวยมากนะคะเนี่ยยิ่งเป็นพื้นดำเห็นไหมคะเป็นพื้นดำพอเราเล่นแล้วลวดลายเนาะลวดลายเนี่ยลวดลายจะเด่นมากเด่นเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เนี่ยลายแพรวา คุณลูกค้าค่ะลายแพรวาซึ่งองค์ประกอบเนาะองค์ประกอบแต่ละลายคือแบบว่าพรีเมียมสุดๆไม่ว่าจะเป็นจี้เพชรลายนาคลายดอกพิกุล หลากหลายลายนะคะ รวมอยู่ในผืนผ้าผืนเดียว คือสวยพรีเมียม luxury สุดๆเป็นงานทอนะคะงานทอแบบงานทอชั้นครูพรีเมียมเลยนะเพียงแค่นะคะตัวนี้นะคะเป็นว่าต้องแจ้งก่อนว่าเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องยกขิดทอจกสวยๆนะคะนี่ สวยมากนะคะพรีเมียมสุดๆเลยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบเนาะลายไทยๆผ้าไทยๆนะคะนี่ค่ะ ทอสไตล์ใหม่ ทอเครื่องให้เลยมันก็จะแน่นมากนะ ทอให้แบบแน่นๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถนะนำไปแปรรูปไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงกระโปรงเสื้อชุดแสก เสื้อคลุมคือสวยมากๆเลยค่ะ รับสีดำค่ะ โทรมาเลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI 0416 ได้เลยจ้า ผืนนี้สวย สวยคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยสามารถนะนำไปตัดเนาะไปตัดนะคะใส่ไปงานขาวดำใส่ไปงานศพได้นะคะเพราะว่ามันมีพื้นเฉดสีดำต่อให้ว่ามันจะมีลายเล็กๆน้อยๆแซมนิดหน่อยไม่เป็นไรสวยสวยพรีเมียมมากนะคะสวยพรีเมียมสุดๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้านะที่ชื่นชอบงานผ้าไทยผ้าทอนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะฝากกดติดตามและที่สำคัญคือมันจะมีกระดิ่งใช่ไหมคะกดกระดิ่งแล้วก็กดคำว่าทั้งหมดได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าโปรโมชั่นเนาะโปรโมชั่นของขวัญของฝากเนาะ หรือว่าจะเป็นนะคะแบบกระโปรงแบบผ้าถุงใหม่ๆนะคะที่จะมานำเสนอให้กับพี่ๆทุกท่านได้ชมเนี่ย มันมีหลากหลายมากๆนะอย่างไรก็ฝากกดกระดิ่งนะกดกระดิ่งแล้วมันจะมีข้อความขึ้นมาแล้วกดคำว่าทั้งหมดได้เลยนะโอเคนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะที่ช่วยอุดหนุนสนับสนุนนะคะสินค้าจากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสั่งตัดเสื้อกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะแจ้งรอบอกเอวนะคะมาได้เลยนะคะอกเอวสะโพกความยาวเสื้อแจ้งเข้ามาได้เลยความยาวแขนแจ้งได้นะนุ่มนะคะใส่สัดส่วนอยู่ที่อก36เอว30นะคะความยาวแขนอยู่ที่17นิ้วแล้วก็ผ่าด้านในเพราะว่าเวลาเรายกแขนอะไรเงี้ยค่ะมันสะดวกแล้วมันไม่ตึงแขนไม่ตึงแขนก็จะทำให้มันไม่รั้งนะคะเราก็จะไม่ปวดหลังปวดไหล่นะคะคุณลูกค้าคะเวลาเราตัดเสื้อผ้าเราก็ต้องดูนะดูลักษณะการใช้งานเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือสามารถผ้าไทยสามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันใส่ได้ในชีวิตประจำวันก็คือต้องใส่ได้จริงตัดออกมาคุณลูกค้าต้องใส่ได้จริงและใส่ได้หลากหลายครั้งมากๆอันนี้รับรองเลยว่าเสื้อของทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะใส่ได้เป็น100ครั้งบวกๆเลยค่ะใส่ได้แบบคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ 1,390 บาทใส่จนเบื่อกันเลยทีเดียว <laughs> นอกจากจะแบบตัดหลายๆคอลเลกชันเนาะของนุ่มก็จะมีคอวีคอเหลี่ยมคอจีนตั้งทรงไทยเรือนต้นนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสั่งได้เลยตอนนี้นุ่มทำอยู่4ทรงใช่ไหมคะสำหรับผ้าไทยรุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าสนใจรุ่นไหนนะแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI 0416 ได้เลยค่ะอ๋อเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ